อกอะไรเพื่อสิแล้ว คักว่าชาวพรเฮือนเจ้านี่
โดย
อ๋อ คักแล้วฉันนี่
คักเลยโอ้โห
เอาเอาเอา
อะไร
ยังนะ ฮะ
โอ้ย
โอ้ย
กบ
<laughs>
ว่าว่าเฮือนคักมันอยากล้มชื่อ เอาเลย
โอ้ยเจ้าอะไรกันเลย
เนาะ
น้ำขอสบายแล้วน้ำขอ
อ๋อ
เกิดไปยุ่มน้ำเพื่อนน้องเพิ่น นั่น น้ำน้ำอยู่พี่มันม้อนเนาะเขาเฮ็ดมันเป็นน้ำว้าวมันได้กว่าว่ะ
เออมันเป็นเป็นน้ำว่าวนั่นแหละ
นั่นฝืดอะดีนะ
อืม
อยู่ อยู่คนเด็ก
ฮะ
เปิดบ่
ฝืดนะยุ่มก็บ่อยากได้ เพื่อจะได้ทะคู่หนึง
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่หักแพงบ่ว่า เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่จ่อย Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้บ่จ่อยก็มาหาทางบ้านสาวพรวิไล หรือว่า ทางเอื้อยนางลอยพี่น้องเนาะทางบ่จ่อยก็มาแต่ขึ้นเฮือนบ้านน้องลอย ก็เลยมาแวะบ้านสาวพรวิไลเพราะว่าพอเฮือนซานซำนี้ก็ งามอยู่แล้วพี่น้องพออยู่พอเช่าตามงบประมาณเนาะ จังใดก็ไปเบิ่งเฮือนเบิ่งซานสาวพรวิไลภาค แม่แม่ เอฟ ซี เนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจบ่จอยหน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆทางนี้ก็ ทางบ่จอยก็ได้เดินทางมาฮอดเฮือนสาวพรวิไลมาจากบ้านน้องลอยนั่นแหละพี่น้องเนาะหลังจากไปผูกแขนผูกต่อต่อแขน ให้น้องลอยเนาะ เพิ่นขึ้นบ้านขึ้นช่อง ตาม อันนั้นเพิ่นอะไรประเพณีบ้านเพิ่นเนาะ กะมื้อนี้ก็สิมาหาสาวพรวิไลบ่ฮู้ว่า เห็นตูบอีกตูบหนึ่งพี่น้องบ่ฮู้ว่าตูบผู้ใดพี่น้องเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะ สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องเอ้ย บ่ชักช้าเสียเวลา ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้อง
คัน ไปเอาข้างนอกก็ได้อยู่ครับก็ต้อง
เสียเงินให้เขาเจ้าเนาะ
ไปจ่ายค่าไฟเขาล่ะ
อืม
อืม
ไปจ้างรายต่อก็สิเบิดต้นทุน
แม่นแม่น บ่คำเพิ่นระบุมาให้แต่แรกแล้วก็แบบว่าอ่าเพิ่นว่าเฮาต่อไฟเฮือนไผสิรับเสียให้ในเดือนที่เฮาเฮ็ดเฮือนแบบนี้นะ
เออ อืม
อ่าคือที่หลังที่เฮาเฮ็ดผ่านมานี่
แม่น
เฮาอ่าไประบุไว้แล้วเด้
ระบุบ่
แม่ว่าค่าไฟนี่สิเอาเท่าไรแล้วเฮือนหลังนี้แบบนี้นะ
ไปคุยกับเจ้าของเฮือนเนาะ
แม่ เพิ่นนั่นแหละสองสามแสนหรือว่าสี่ห้าแสนก็เฮาคุยกันไปก็
เราต้องไปคุย
เออ
นะ ให้เพิ่น มันก็ง่ายในการเฮ็ดเวียก
แม่น
อืมสองห้อง เท่าไหร่สี่คูณสี่บ่
สี่คูณสี่
อ๋อ สี่คูณสี่ก็คักคือใด
ครับไปแบบหนึ่ง
ตอนแรกเนี่ยมันมันเราบ่ให้เอาออกไปพูดบ่คือว่าในใด
อืม
แม่แบบมันซำนั้นได้
แบบจำนี้
เออ ก็ได้ตัดออกพุ่นน่ะ
อ๋อ
เออ
ยังบ่ได้ตัดนี่ก็ได้ตั้งระเบียงขึ้นมา แล้วก็
อืม
บันไดสิขึ้นไปมา
เออ
แบบแนวนั้น แล้วก็เอาเอาไม้เส้นนี่มาเฮ็ด
เออเออ
เฮ็ดระเบียงเด้
ตามตามคำสั่งของทางผู้หลักผู้ใหญ่แน่เนาะ
แม่น แบบแบบผู้ใหญ่เขาส่งมาให้นี่เพิ่น
แม่นนะ
เขาสิไปจองไว้นี่ก็บ่เป็น
อ๋อ
อืม
บ่คือเฮาเฮ็ดแบบอิสระเฮือนเฮาเองสิจ้องก็จ้องเนาะ
อิเอ่อ
แม่น
อิสระเฮ็ดคือคำว่าคำคือผู้ใหญ่เฮ็ด
เฮาสิจ้องไว้ก็จ้อง
ตามใจเฮาเองนี่ห่วยเอาชุดใหม่นี่ก็มันก็สิกว้างแน่เนาะ
แม่ เออ
ใหม่ยังเดือ
มัน มันก็กว้างเติบอยู่เดะ
กว้างเราได้คำชุดใหม่นี่
ว่าห้าเมตรเว้ย
แม่น
คันสุดนี่ห้าเมตรนี่มันสี่เมตรห้าสิบนี่
อืม
พอดีเขาเฮ็ดเขาส่งแบบมาก็ระเบียงมันแบบนี้แล้วก็ประตูเขาแบบนี้
แน่เนาะไอ้เนาะ
ตัวนี้มันสามป้อง
อืม
เฮ็ดตามแบบมัน
อืม
แบบเพิ่นส่งมาได้ก็เฮ็ดตามเพิ่น
แม่นหั้นแหล้ว มันก็ตามแบบที่เพิ่น
อืม
วางไว้
วางไว้นั่นแหละ เพิ่นบ่ได้กบใหม่ก็สิไปเมื่อกบแล้ว
สะพรสิเฮ็ดหยังล่ะ อาบน้ำ
เพิ่นก็มากบใหม่อีกคำเพิ่นบ่กบมาก็
เออ
กบไม้กบตอกอะไรเพื่อสิแล้ว
กบ
คักบ่สะพรเฮือนเจ้านี่
โดย
อ๋อ
ตัก
คักหั้นแหล้วส่ำนี้
ตักเลยโอ้โห
เอาเอาเอา
อะไร
ยังนะ ฮะ
โอ้ย
โอ้ย
กบ
<laughs>
ว่าว่าเฮือนคักบัดอยากล้มชื่อ เอาเลย
โอ้ยเจ้าอะไรกันดิ
เนาะ
น้ำขอสบายแล้วน้ำขอ
อ๋อ
เพิ่นไปยุ่มน้ำเพื่อนน้องเพิ่น นั่น น้ำน้ำอยู่พี่มันมอนเนาะเขาเฮ็ดมันเป็นน้ำวาวมันได้ข่อยว่า
เออมันเป็นเป็นน้ำว่าวนั่นแหละ
นั่นฝืดอะดีอันน่ะ
อืม
อยู่ อยู่คนเด็ก
ฮะ
เปิดบ่
ฝืดเลยหยุ่มก็บ่อยากได้ เพื่อจะได้ทะคู่หนึ่งนี่เฮิงเติบ แต่แต่กี้ยังบ่ได้ฝืดเนาะค่าเขามาแปลงให้ใหม่เนาะบ่จ้อย
อืมอืม
มันรุดได้เขามาแปลงให้ใหม่โลด ฝืดเลย
ใช่แต่ว่ามีน้ำกรอกตัวเอง
คนกึกไปหน้าบ่คนกึกมื้อนี้คือเงียบแท้
เพื่อน
ฮะ
อยู่อยู่เฮือน
อ้าวคือเงียบแท้ ปกติคืออัน
จับอยู่
แม่
บ่
เออ
อยู่หมดทุกคนติ
ดู
อยู่เพื่อนบ่กูคนมื้อนี้เนาะ
อืม
หิวเอาค่ะนะสิอาบน้ำเมื่อย
หิวเอาไปใช้อันนั้นนะ
หิวเอาขึ้นเฮือนเลย เห็ดน้ำใช้เลย
อ๋อ จะเอาเต็มโพด
สิบ่เปียกบ่
เอ้อมันก็เปียกเฮือนแล้วเอาเต็มโพด เทออกอีก
อ่าฮะไปท่วงเราได้ฮะแล้วก็ถอกออกแหละ
เออ
<laughs> กลับมาท่วงเราก็เอาขึ้นเด้อได้
ขึ้นก็เปียกหมดแล้วเห็นว่าก็ได้
เพื่อนให้ใส่เถอะ
ได้
มัน
นี่นี่เงินเขาลงมา
โอ
เขาล้งตามเขาเลย
ออกออกเพื่อนตา
อืม
อืม
อืม เฮือนเพิ่นเนาะนะกะ
เออ
มีคนอยู่อยู่เพิ่นลงจากมือเลย
เป็นทิศ
อ๋อ
เป็นทิศแล้ว
อยู่ผู้เดียวเพิ่นบ่
สองผัวเมีย
อ๋อ
สองคนก็มี
ไปถ่ายเบิ่งเขาเฮ็ดเวียก
ไปถ่ายเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเพียงเนาะเพิ่นแชร์ถ่ายอยู่บ่
เป็นซะเอาเบาลาวก็ยังไปถ่าย
อืม ไปให้กินมาแล้ว
อ่า
เราทายเราว่าเขาอยากอากาศอันนั้นเราเราอยาก เราทายสาวเสือเราอยาก
สภาพไม่ได้เมื่อยแต่หากคู่คู่เดียวนั่นเหนื่อยเลย เอาเลย
จะนอนเขาก็ถ่ายหลายเที่ยวเลย ใจเย็นๆว่า
มันยังบ่ดึงเนาะ
เออ มันบ่ลืม ใจฮ้อนนะ
เจอพรวิไลได้เฮือนงามบาทนี่
เป็นนะ
ตัวนี้กับตัวนั้นตัวใดดีกว่ากันนี่
คือนี่แล้ว
นี่
ตัวนี้แหละ
ตัวไหน
ตัวนี้
ว้าวตัวนั้นกับตัวนี้นะ
โยอันใหม่กับอันเก่าเนาะไผสิเว้าว่าอันเก่าดีกว่าเพิ่นก็บ่เฮ็ดให้ได้บ่ทางว่าแท้ บ่จ้อย
สาวพรวิไล
ตัวนี้แล้ว
เออ
สิว่าตัวนั้นแล้วโต ก็สิบ่มางบ่
มางออกเลยแล้ว ให้สาวพรวิไล
ให้ออกเลยแล้วเนาะ
อืม
มื้อนี้วันเสาร์มื้อนี้เนาะแต่วันศุกร์คือเฉพาะเว้านี่จักได้ขึ้นอยู่จักวันศุกร์นี่
ได้เคิน
เออ
วันศุกร์หน้านี่นะ
เออ
คันได้เข้าอันนี้เรียบร้อยแล้วมีแต่เข้าประตูนี่แล้วก็เฮ็ดระเบียงนี่เอ้ยจบเลยเฮ็ดข้างใน
เฮ็ดเฮ็ดไหนเนาะ เอ อ
เห็นบ่
บันไดกับบันไดแปรติ
ธรรมดานี่แหละนี่ไม้เส้นอันนี้แล้ว
อ๋อ
โอ้ยเส้นอันนี้ก็สิบปีก็ยังบ่หัก
โอ้ยแม่นหั้นแหล้ว
เนาะ
บ่เขาว่าคอยเสียได้ไหมเนี่ยค่ะให้ตัด
นี่
บ่ละให้สิตัด
เจ้าบ่ให้ตัดแม่นและคันเจ้าเฮ็ดเองนะมันเว้าง่าย
คอยเสียได้
แต่ แบบ
มันงาม
นี้มันแบบผู้ใหญ่เขาสั่งมาแบบนี้แล้วก็สิตัดอันนี้แล้วเฮ็ดระเบียบ
นี่
เป็นแนวนั้น
อืม
จงไว้ก็บ่ได้บัดนี้เจ้าได้ตัดตัวนั้นแหละ
เออ บัดเฮาไปถ่ายไปถ่ายส่งให้เพิ่นเบิ่งบัด
บ่ได้เนาะ
ไปย่างอันนี้งานก็บ่แล้วเพิ่นว่าเนาะ
บ่
ก็สิว่าบ่แล้วได้
บ่อยาก
งานบ่แล้วแล้ว
เขาเสียดายไหมเนี่ยมัน
อืม
มันงามเพราะว่าอยากเสียดาย
มันได้ตัดตัวนั้นออกเลยเด้คำเฮาบ่ตัดตัวนั้นออกก็ยังว่าเฮาปูออกมาอีกหน่อยหนึงก็ได้เนาะคุยกับเพิ่น
อืม
บ่เรื่องเถื่อนคือก็
บ่ตัดแล้ว
สีดังไพ่เขาว่านี่อันคือตัดแล้วบ่เราบ่เราให้ตัดเขาว่าเขาเสียดายเส้นอันนี้มันงามเสียดายแป้นนี่ก่อนมันสั่งสิตัดทิมละลาที่งานนี่ที่งามงาม
อื
เขาสิ
ม
ก็สีดังไพ่เขาว่างามซะ
เสียดายจังเด้เขาซื้อให้บ่เห็นเขาเสียดาย
อืม
เจ้าเพิ่นได้ไปสิยังเสียดาย
เออเราก็ตัดเสียดายซะ
<laughs>
เสียดายนะคอยแปลน
มาไว้เฮ็ดตังเท่านั้นแหล้วไว้เฮ็ดตังหนัง
อืม เอาแบบนี้ฮะยอมเขากบเรียบร้อยแล้วบ่
นี่แปลนจากอันนั้นเลย
กบแล้วมั้ง
จากแป้นวะ
กบแล้วติ
เออ
กบแล้ว
เอาโนเวบ่จอยสิว่าจะเพศขึ้นเลยดิ
ยอมนะคอย แบกบ่ได้เห็นน้ำบ่ได้แบบนี้
เนาะ
อันเดียวคอยก็ล้มแล้ว
เบิ่งว่าเขาเราแบกอยู่จักแผ่นเท่านึง
อ๋อเจ้าแบกได้บ่สำลาวนี่
อ้าวบ่ได้แล้ว
บ่ได้ดิ
เออ
นายช่างยังยอม
เรือไปแล้วก่อน
<laughs> นายช่างยังยอมจะคำใด
สิพออยู่ดอกบ่พอก็
ก็บ่พอกับใกล้เคียงเนาะโอ้ยพอพอพอ
เออ พอพอคันได้สิบแผ่นพอ
ก็เฮ็ดได้ได้ได้วะ
สบายดีสะพอนเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เทิงเฮือน
บ่พื้น
บ่พื้นบ่พื้นแบบใด
บ่พื้นว่าสิเมื่อบ้านหั่นแหละ
อ๋อจากเมื่อเลย
เมื่อ
หาก็มาจากเมื่อเพิ่นบอกกับไผมีไผอยู่เทิง
เว้ากันอ้าย
กับบาชะโลนะเบิ่งบ่ว่าจ้อย
หืม
เอื่อยค่ะ
ไปเบิ่งแล้วแล้วไปเนี่ยเออขึ้นไปเบิ่งก็เดี๋ยวค่อยถ่ายนี่แป๊บนึง
โอ้แม่
เดี๋ยวค่อยขึ้นน้ำลัง
อืมพออยู่แล้วไม่
พอป่ะไปว่าเฮือนแสดงเรือดิ
สิบปลายแผ่นเลย
เอาเสยบ่าวลาวกินนี่เขาว่า
หนึ่งสองสามสี่
เขาว่าพออยู่ว่าโอ้คือสิบ่พอ ประมาณยังจะเปลี่ยนว่าประมาณหกแผ่น
โอ้ยบ่ว่าติสำนี้สิบ่พอ
เห็นได้เผื่อทางนี้อีกเด้
ตัวนี้บัดเฮาตัดเด้มันตัดชั้นตัวนี้ตัดไปตัดมา
เขาก็เว้าเพื่อไว้
อืม
ตัวนี้
ยันว่ามัน
เนาะ
เออ
<laughs> อืม
บ่
เพื่อก็ดี
แบบใส่หมดอันนี้ก็จังไล่ไหม
อืม
แม่นแล้วมันพอก็ดีเนาะ มันบ่พอยากอีก
ปักจะให้มันมาขึ้นแล้วบอกอย่า
อันไหน
ปักก็ให้โปกมาเลย
โอ้ ตลับเม็ดพะลืม
ก็ของปีนี้
มันตาย
เว้ย
โอ้ยมันทันได้ติด
เป็นได้นี่
โอ้ยมันเต็ดเวิร์กมันเต็ดมันเฮกโตกเลยเลย
ทันติด อ๋อบัตรของเจ้าตะกี้กันยังตายที่กันได้มันยังเกิดนะ เดี๋ยวมันเกิดเกิดผ้าหอมผ้าเงียงมันก็ยังออก ออกบ่ได้ได้ผ้าหอม แบบนี้นะ
อืม
เสียดายลืมตลับเม็ดฮะ เฮ็ดจังได๋บัดนี้ตลับเม็ด เฮ็ดเพื่อนนั่น
ว่าจะขึ้นวันศุกร์ ขึ้นวันศุกร์
ที่ขึ้นเมื่อวันศุกร์ ศุกร์ขึ้นนอนเลยเนาะ นอนที่เยี่ยม ครอบครัวไป กินข้าวกินน้ำยังกินคือนำกันคือเขา มียังกินนำกันคือเขาเนาะ เยี่ยมมันอยู่มันนอนนะชื่อ
มันนอนมันเป็นเป็นขนาด
ติดขี้ฮิตนำกัน คนหนึ่งเป็นน่ะเป็นมาเทือนเลย
เป็นหมดเฮือน
อืม
บ่อาบน้ำบ่จัก
ป้าถูกคอยเปลี่ยนชีนันชีนีเชื่อแบบว่าน้ำเลยเลย
บ่ แบบ ความสะอาดบ่อยากได้ ถ้าเราทำความสะอาดโตบ่อยากได้แล้วมันสิติดทุกคน
ยัน อืม
เพราะยันเนี่ยแบบว่าเสื้อผ้าแล้วไปใส่นำกันมาจากเนาะเด็ก
อืม
ชีวิตเนี่ย
น้อยเนาะ
อันนั้นเขาใส่เสื้อผ้านำกัน
ชีวิตใหญ่
เออ
เล็กน้อยยาปะเอาไว้เฮือน
มันต้องแบบแยกออกเนาะ
แม่
มันทันนะ
อืม
เวลานั่น
เสื้อ
นี่
เสื้อผ้านี่ติดแล้วได้เขาไปใส่นำกัน
แม่นแล้ว
นี่เด็ก
อ่ากันนะ นี่นะจะเกลือเกลือนำกันกับลูกกับหยังน่ะมันติด
มันยากยากไหน
เกี่ยวกับอะไร
เออ
คันว่า เรารักษาความสะอาดได้มันก็บ่ปานใดหรือ
อะไรยา
ทำความสะอาด
ว่า อาบน้ำอาบใน
เออ
จากนั้นในใส่สะเบิกสบู่
แห้งกว่าเขา
อืม
เล็กน้อยพอ
โรคผิวหนังในห่วย
โอเคสิก่อน
ไปชักยา
ยาลงเดี๋ยว
เนาะมันเกี่ยวเลยยีสิชักยา ต้องยาทา
ยาชา โอ้มันมันไม่ได้ จากเรา
อืม
โอเค
เอาอันนี้เอาตัว
แค่ยีดักแป๊บเดียวก็แล้วเลย จักมื้อเลยช่างเห็ดเลย
จักหนึ่ง
ฮะ
ทิศหนึ่งได้แล้ว
สิบหนึ่งแล้วอ๋อ
เย็นเนาะ
ประมาณ
แต่อาทิตย์หนึ่งอะเนาะ
เริ่มต้นตั้งจากวันที่เท่าไหร่วันที่
มันถ้ามันบ่มีไฟ
สิบสามว่าหรือสิบสองประมาณนี้ลืม
อ๋อสิบสามสิบสองเนาะ
มันนั่นนั่นแหละมันบ่มีไฟแต่เขาเจ้าเป็นเอาไปกบอยู่อื่น
เริ่ม
อืม
เริ่มเฮ็ดเวียกแต่วันศุกร์นะ อันนี้วันเสาร์แล้วเป็นอาทิตย์
อืม
วันที่สิบสามมาตั้ง
ทิศหนึ่งแล้วมั้ง
อาทิตย์หนึ่ง
อืม
เขาบ่ได้ก๊อกข้าวไว้ อืม
อ๋อ
อืม คืนก็แล้วนะจักหน่อยแล้ว
อืม มันยากที่เขาตัดไม้นี่เนี่ย บ่มีเครื่อง บ่มีไผนะบ่แม่นบ่มีเครื่อง
แม่น ใส่วงเดือนนั่นว่า
อืม
จ้า เรียบร้อย
มันก็บ่เสียเวลาเฮาหลาย
อืม
คือเรา อย่าเลยสู้แต่เจ้าบัดดึกน้อยผู้สู้ให้คือเก่าแล้ว
บ่นี่ชบูใช้น้ำกันอันนี้
เอาใช้ไผใช้มันได้ไปใช้นำกันมันก็ติดกันน่ะเนาะ
เออ
บ่มีชบูค่ะ
มันก็ซ้ำเสื้อผ้านุ่งตัวเดียวกันได้น่ะ
แห่งสิแพ้
อืม
แห่งสีแพ้เสื้อได้น่ะ
พยาไทยผัวไปหมด ทั้งลูกทั้งแม่
รวมไม่เช็ดเด้
ใช่ของไผของมัน
หมดครอบครัวแล้วบัดนี้
รวม รวม
อืม
ชบูอันเดียวอันนะ
รวมมิตรชิดเลยแล้ว
เฮา รักษาความสะอาดบ่ได้มันก็แบบนั้นแหละมันก็ยากเด้
เมื่อ อ้ายคอยได้ออกมาคันคือกัน ออกมาที่คุก อันน่ะอยู่ซีโน
อืม ถูก
ลักซอง
หลักแปดนะ
อืม
อ่านี่
ออกมาก็คัดแล้วก็ซักยงซักยาแล้วก็ดี ตอนแรกมาตอนแรกให้บอยขึ้นเฮือนนี่คือ เด้ผู้นั้นน่ะ
อ๋อเฮือน
อายคอยละ
ตอนเปิดตู้ตอนนั้นนะ
อยู
เฮือ่นข้างๆนะ ตัวใดเลยเราก็มาจักไปแล้ว
อยู่ทงกว้างได้
โอ้คิดว่าอยู่นี่ครับ
ผู้มีลูกดอนนั่นเด้
อ๋อ
อายคอยเลย
อ๋อ
คอยได้แล้วจับ ไปสั่งทานจะ ติดติดยาจะติดเป็นบ้า
อ๋อ
เขาจะนำมาได้ไปอยู่ดีแล้ว
ผมมีลูกดอนใครในแรกเดี๋ยวนี้นะ
ออกมาดี
คันออกมาปรับตัวได้ก็ดีขึ้นกัน
โต
คันออกมาปรับตัวบางคนก็คือว่าแหละเนาะมันดื้อ
อืม คันบ่เปลี่ยนบ่แปลงนะ
อืม
คือเก่า
บางคนก็บ่ดื้อคือเก่า
อืม เด็กขอก่อนแบบ แบบบ่ เอาแล้ว
เห็นไหมเนี่ย
ไปไปหนึ่ง ไปอยู่
เราได้เห็นบ่
คือว่าเขาเก็บไปเบิดแบบน่ะ
เจ้าบ่บอกว่า ไปประทานติ ต้องเตรียมไว้คือมื้อนี้มื้ออื่นมื้ออื่นเตรียมไว้มื้อ
เด็กน้อยเก็บไปทิ่มเลยจัก
อืม
อิหยังน่ะ
แบบละ
ใช่มา สิ่งอุปกรณ์แล้วเดี๋ยว
โอ้ยหมอแป้งถือพวกมันมาจ้ะ
<laughs> เด็กน้อยเก็บเล่นแล้วเลย
เอาไว้ดีแล้ว
ลูกสาวความวิไลไม่ได้ของขี้ดื้อครับ
มาบ่เห็น เก็บไปทิ้งเลย
อืมนี่แหละพี่น้องเลยนะเรือนสาวพรวิไล
แหลมเตรียมปืน
เอาใช้ผ้าเอาให้ได้ผ้า
เตรียม
ผ้าผ้าไปหาผ้ามาให้
มามามาเปียกเข้าไปตุก
เอาเอาเปรียมาให้แน่ พี่น้องเฮือนสาวพรวิไล สี่คูณสี่ ก็โออยู่ได้พี่น้องเอ้ยก็สำหรับ เฮือนสี่คูณสี่ก็โออยู่ เนาะ สามประตู อืม
ตะบนทะเล
อย่าแล้วผมนักเถื่อยังน้อยก็งอกก็มีเด้ ไม่ได้เกี่ยวกับ
ไผกับบ่มีเนาะ
ยังงอกผมคอยกันดิเข่าเลย
ไผกับบ่มี
เท่าไหน
นั่งอยู่
โอ้ยบ่จอยบ่ชื่อผมงอก
เอาเบิ่งมันงอกบ่
เออ
งอกแน่ไหน เว้ยอยู่น้อยก็งอกได้เอาเจ้าเอาผัวแต่น้อยกับจักมันยังงอก
โอ้ยลูก ไปหน่อยอะไร
<laughs> เอาผัวแต่น้อยผมงอกได้เจ้า
จนลูกคอยดึงออกดึงออกมีแต่ผมออก
โอ้
อืม
ลูกลูกเด้อ
ลูกดึง
เออ โอ้ยเขาว่าคอยได้เท่าแล้วจะว่าว่าเท่าคนจะผมงอก
เท่าได้ไหนเอื้อยเจ้ายังไม่ได้เห็นเท่าว่าเจ้าว่าสิเท่ากว่าเอื้อยมันบ่แม่นนะ
หาเต้เฮ้ย
เอาผัวแต่น้อยหลายแบบนั้นแหละมันเลยเท่าไว้
เอาผัวแต่สิบห้าปีเจ้าไล่เบิ่งดูลูกจะคนติเจ้าไล่เบิ่งลูกคอยนี่นะจ้ะ
อ๋อ
แต่สิบห้าปีแต่ยังสำนังลอยคอยเอาผัว
เอาปีห้วยปีอะไรท้ายปีหัวปี
โดย
อ๋อ
จะว่าว่าเฒ่า ตั้งแต่น้องอายุสิบห้าปีเจ้าไล่เบิ่งดู เอาผัวจะได้ลูกหลาย
เอาแต่สิบห้าปี
โดย
อืมตอนนี้จักปีแล้วฉันฮะ
โอ้หลายเลย
เพราะว่าลูกมันอยู่เทปอันตัวอีก
หลายเนี่ยเท่าไรหลายนะ
หลายกันเจ็ดสิบหรือแปดสิบ
<laughs> จักปีแล้วหลายนะ
โอ้ย สิบสามไปโคตร
อย่าว่าสิบสาม อย่าว่าสิบสามเด้อ
จักปีฉันบอก เอฟ ซี เพิ่นได้ไหม
หลายปีชาวปลายปีเลยเนอะ
เช้าเท่าไรนะ เอาตรงๆเลยอย่าไปตัว เอฟซีดิ
ชาวเอ็ด
เช้าเอ็ด ห่วย
กันยังไงยา
ลูกเจ้าจักปีแล้วลูกเจ้านะ
ที่ได้ยาย่อมก็บอกเขา
ลูกเขาสิบสอง ลูกเขาค่ะ
เออลูกเจ้าจักปีเอาเจ้าเช้าเอ็ด
สิบสามปีแล้วลูกเขา
สิไปทาง
อืมสิบสาม
สามปี
บักซองยังสิบเอ็ดเลยลูกอยู่ภูอยู่พัวหันบักใหญ่กว่าบักป่องอืมบ่บ่เจ้า
ห่วย ลูกสิช้ำอายุแม่เลยนี่
เออ
โอ้ย
เขาอยากพาเจ้าไปเบิกให้เจ้าบ่เสือมันใหญ่เด้อบักซองเด้ออยู่พูนเด้อเออ
เอ อแม่นอยู
จะกว่าหัดอายค่ะ
่ อืมอืมอืม